นี่คือเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามแต่กลับมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างลึกซึ้ง ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับความคลาดเคลื่อนเชิงสถิติหรือที่เรียกกันว่า NEO Net Errors and Omissions ในบัญชีดุลชำระเงินของปี 2567 โดยยืนยันชัดเจนว่า NEO ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างที่หลายคนกังวลแต่กลับเป็นดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง และราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้นต่างหากที่เป็นแรงกดดันหลักต่อค่าเงินบาท แต่เรื่องนี้กลับมีความซับซ้อนที่หลายคนอาจไม่รู้ ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ปรับปรุงข้อมูล NEO ใหม่ล่าสุด โดยลดตัวเลขลงกว่าครึ่งจากที่เคยประกาศในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจากเดิม ที่อยู่ที่ 15.2 พันล้านดอลลาร์เหลือเพียง 7.3 พันล้านดอลลาร์หรือประมาณกว่า 200,000 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งคิดเป็นเพียง 1% ของมูลค่าการส่งออกของไทยเท่านั้นเอง การปรับลดครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน และแม่นยำมากขึ้นจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการปรับปรุงใน 3 ส่วนหลักได้แก่ มูลค่านำเข้ารวมที่ลดลงหลังกรมศุลกากร ได้ปรับราคาน้ำมันให้สอดคล้องกับข้อมูลจริงของผู้นำเข้าส่งผลให้บัญชีเดินสะพัด Current Account มีความถูกต้องมากขึ้น และช่วยลด NEO ลงถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ ข้อมูลการลงทุนโดยตรงจากนักลงทุนต่างชาติ FDI ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากรายงานงบการเงินของธุรกิจที่ทยอยส่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าส่งผลให้ NEO ลดลงอีก 2.7 พันล้านดอลลาร์ ข้อมูลสินเชื่อการค้า Trade Credit ที่เพิ่มขึ้นจากการขยายเวลาชำระหนี้ของเจ้าหนี้ทำให้ภาระการจ่ายคืนสินเชื่อในปี 2567 ลดลงส่งผลให้ NEO ลดลงอีก 4.2 พันล้านดอลลาร์ นางสาวชยาวดีชัยอนันต์ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์ และโฆษก ธนาคารแห่งประเทศไทย อธิบายเพิ่มเติมว่า แม้ตัวเลข NEO ที่ลดลงเหลือ 7.3 พันล้านดอลลาร์จะดูสูง แต่เมื่อเทียบกับมูลค่าการค้าระหว่างประเทศของไทย ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาพบว่าอยู่ที่ประมาณ 1% เท่านั้น ซึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอื่นๆ ทั่วโลกที่อยู่ราว 2.4% นั่นหมายความว่าความคลาดเคลื่อนนี้ยังอยู่ในระดับที่รับได้ และไม่ควรกังวลเกินไป NEO เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกชุดข้อมูลทางสถิติไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP เองก็มีความคลาดเคลื่อนเช่นกัน ชยาวดีกล่าว ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงมุ่งมั่นพัฒนาเครื่องมือ และระบบสถิติให้มีความแม่นยำมากขึ้น เพื่อลดความคลาดเคลื่อนให้น้อยที่สุด และในส่วนของธุรกิจสีเทาเราก็จับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกฎเกณฑ์ทางการเงินต่างๆ เพื่อปิดช่องโหว่ที่อาจถูกใช้ในทางที่ผิดทันที ในยุคที่การเงินเข้าสู่โลกดิจิทัล อาชญากรรมทางการเงินก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว ธนาคารแห่งประเทศไทย จึงต้องประสานงานกับหลายหน่วยงานเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์และสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทย ยืนยันว่า NEO ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เงินบาทแข็งค่า เพราะผลกระทบของ NEO ได้รับรู้ไปแล้ว ตั้งแต่ปีก่อน และปัจจัยหลักที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าคือการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงราคาทองคำที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมโยงของค่าเงินบาท แต่ที่น่าสนใจและยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่คือธนาคารแห่งประเทศไทย ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่า NEO มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินเทา หรือไม่เนื่องจากข้อมูลที่ธนาคารแห่งประเทศไทย มีอยู่เป็นข้อมูลที่ผ่านระบบการเงินภายใต้การกำกับเท่านั้น ซึ่งไม่ครอบคลุมข้อมูลนอกระบบที่อาจมีอยู่มากมาย ดังนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจึงจำเป็นต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนและละเอียดมากขึ้น เพื่อให้สามารถติดตามและวิเคราะห์แหล่งที่มาของเงินที่ไหลเข้ามาในระบบได้อย่างแม่นยำ ถ้าชาวต่างชาติมาแลกเงินดอลลาร์เป็นบาท เราจะทราบข้อมูลนี้แต่จะติดตามว่าเงินนั้น ถูกนำไปใช้ทำอะไรต่อไปนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เช่นถ้าเขาเอาไปซื้อหมูปิ้งเราก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ ชยาวดีอธิบาย ในทางกลับกัน ถ้ากรรมการบริษัทใหญ่คนหนึ่งมีธุรกิจสีเทา และนำเงินไปลงทุนเช่นซื้อหุ้นเงินเหล่านั้น จะถูกบันทึกในดุลการชำระเงินไม่ได้ถูกนับเป็น NEO ดังนั้นจึงต้องแยกแยะให้ชัดเจน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่เคยคิดมาก่อน แล้วคุณคิดว่าเราควรจะเปิดเผยข้อมูลทางการเงินให้โปร่งใสมากขึ้น เพื่อป้องกันเงินเทาหรือไม่ หรือการรักษาความเป็นส่วนตัวทางการเงินก็สำคัญไม่แพ้กัน แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการพูดคุย และหาทางออกร่วมกัน